สวัสดีค่ะ ขออภัยนะคะอยู่ในชุดนอน วันนี้ไอ้ Pest Control เขาเอิ้นอหย่างล่ะ Pest Control เอ่อพวกฆ่าแมลงแมลงในบ้านนะคะ มาแต่เช้า เจ็ดโมงครึ่งยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวคุยกันค่ะ เดี๋ยวไปเช็คก่อน บาย ที่เห็นอยู่นั่นก็คือ Pest Control ด้วยค่ะ เขามาอันกำจัดกำจัดอย่างไรพวกปลวกพวกมด ตามบริเวณบ้านนะคะ มาแต่เช้าเลยเราก็ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยอันตามพื้นเนี่ยก็คือสเปรย์หมดเลย สเปรย์ไปหมดเลยแถวบาร์บีคิวบาร์บีคิวอีหยังโอเคที่เห็นเดินเดินนั่นก็คือ ที่เห็นเดินเดินนั่นก็คือสระว่ายน้ำเก่า ตรงนั้นนะคะสระว่ายน้ำเก่า มันเป็นป่าเนาะก็เลยต้องให้มี pest control นิดนึงอืมก็คือตามบริเวณนี้แม่นหมดเลยเฮ็ดหมดทุกอย่างก็มีใช้ฉีดใช้ที่ฉีดน้ำเขาบอกว่า big job ว่าซั่นเพราะเป็นบ้านจั่งซี้เนาะเป็นบ้านไม้มันก็เลยต้องเฮ็ดทุกปีมันติล่ะมันเป็นแบบว่ายาวไปจั่งซี้ระเบียงก็อันพู้นน่ะวิว อันนี้อันชั้นข้างล่างชั้นเทิงๆให้เห็นสัชั้นสองให้เห็นคักอันนั้นรถลูกชาย อันนั้นรถอันครอบครัวแล้วอีกอันหนึ่งขับรถอีกอันหนึ่งโอเคนะคะพี่น้อง